สวัสดีครับเพื่อนๆ นะครับ วันนี้วันที่อะไรวันที่9อ่ะ9 กุมภาพันธ์นะครับ เรา ขอย้อนอดีตมาที่พุทธศตวรรษที่ 16 นะครับ ที่นี่คือ ปราสาทหินพิมายนะครับอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับ ย้อนอดีตอันรุ่งเรืองของ ชุมชนโบราณนะครับปราสาทหินพิมายนะครับ ที่นี่เป็นของไทยนะครับ ประเทศไทยนะครับ ครับ สวยงามอลังการนะครับ ครับ ครับ ย้อนอดีตนะครับ สถาปัตยกรรมอันรุ่งเรืองของคนสมัยโบราณนะครับ ที่นี่ประเทศไทย ยุคเจริญรุ่งเรืองของ พุทธศตวรรษที่ 16 นะครับ นะครับ ความงามอันรุ่งเรือง นะครับ สถาปัตยกรรม แสดงถึงความรุ่งเรืองในอดีตการที่ผ่านมานะครับ โอ้โห สำหรับคลิปนี้ก็ ขอ จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ